สวัสดีค่ะ และในวันนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่โรงแรมพักพิรุณณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาค่ะ เราจะพาคุณลูกค้าเข้าไปดูบรรยากาศในโรงแรมของเรากันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ พอลูกค้ามาถึงในโรงแรมเรานะคะ เราก็จะพาไปดูบรรยากาศในโรงแรมของเราเลยค่ะ โซนด้านนี้นะคะน่าจะเป็นล็อบบี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เอาไว้ให้ลูกค้านั่งรอหรือว่าอ่านั่งเช็ครอนั่งเล่นได้ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็น front desk ค่ะ เอาไว้ให้ลูกค้าเช็คอินหรือเช็คเอาท์หรือจ่ายตังค่าส่วนต่างๆ ภายในโรงแรมของเราค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือโซนจอดรถของลูกค้าในโรงแรมพักพิรุณของเรานะคะ ส่วนโซนนั้นนะคะก็จะเป็นรปภหรือว่าป้อมยามเอาไว้ดูแลความปลอดภัยของรถของลูกค้าค่ะ ค่ะ และโรงแรมพักพิรุณของเรานะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ชั้นค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณลูกค้าไปดูห้องชั้นที่ ห้า กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ โซนทางขึ้นของทางโรงแรมเรานะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง โซนค่ะ โซนแรกนะคะ ก็จะเป็นโซนบันไดด้านนี้ค่ะ ส่วนโซนที่สองนะคะ จะเป็นลิฟต์ด้านนี้เลยค่ะ ลิฟต์ของเรานะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ฝั่งนะคะ คือซ้ายกับขวานะคะ คุณลูกค้าสามารถใช้บริการด้านไหนก็ได้ค่ะ เราจะไปชั้นที่ห้ากันเลยนะคะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ชั้นห้ากันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะพาคุณลูกค้าไปดูห้องของเรากันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่หน้าห้องนะคะ เป็นห้องของเราก็คือห้อง ห้าศูนย์ห้า ค่ะ ต่อไปเราจะพาคุณลูกค้าเข้าไปดูในห้องนะคะ ว่าบรรยากาศในห้องจะเป็นยังไงค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคีย์การ์ดของห้องเรานะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเสียบคีย์การ์ดไว้ในช่องเสียบคีย์การ์ดก่อนนะคะ ถึงจะเปิดไฟในห้องได้ค่ะ ค่ะ โดยรวมนะคะ ห้องของเราก็จะเป็นห้อง twin room เตียงแฝดนะคะ ตกแต่งสไตล์ในการจัดตกแต่งของเราก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ของชลบุรีโดยการใช้เครื่องจักรสานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ มาใช้ในการตกแต่งห้องของเราค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นวิวบรรยากาศของห้องเรานะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเปิดหน้าต่างออกไปนะคะ คุณลูกค้าก็จะเห็นนะคะ มีทั้งภูเขาต้นไม้แล้วก็ท้องฟ้านะคะ ที่ดูเป็นธรรมชาติเพื่อให้ลูกค้าที่ได้มาพักในห้องเราเนี่ยค่ะ ดูแบบวิวที่เป็นธรรมชาติและสวยงามและได้รับบรรยากาศที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ส่วนมุมด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะนั่งทำงานหรือว่าโต๊ะนั่งกินข้าวนะคะ ที่มีเอาไว้ให้ลูกค้าค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราก็จะมีโคมไฟให้ด้วยค่ะ ที่เอาไว้เพื่อเพิ่มความสว่างแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานหรือว่านั่งกินข้าวของคุณลูกค้ากันค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราก็จะมีสมาร์ททีวีให้นะคะ ที่เชื่อมต่อ ไวไฟ ทางมอหรือว่าทางโรงแรมของเราให้นะคะ ก็จะสามารถดู Disney Plus หรือว่า Netflix ได้นะคะ หรือรายการ YouTube ต่างๆ ก็ได้ค่ะ
โอเค
ส่วนมุมนี้นะคะ เราก็จะมีตู้เย็นพร้อมอุปกรณ์ชงเครื่องดื่ม มีไดร์เป่าผม มีกาน้ำร้อนของทานเล่น และน้ำดื่มของคณะวิทยาการจัดการของเราค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะ เราก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้กับคุณลูกค้านะคะ พอคุณลูกค้าเปิดตู้เสื้อผ้านะคะ ไฟก็จะขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ แต่พอคุณลูกค้าปิดนะคะ ไฟในตู้เสื้อผ้าก็จะดับอัตโนมัติค่ะ
ด้านนี้
ก็จะเป็นมุมห้องน้ำของเรากันนะคะ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสองโซนค่ะ คือโซนแห้งค่ะ กับโซนเปียกค่ะ โซนแรกนะคะ ก็คือจะเป็นโซนแห้งนะคะ ที่จะมีประดับไปด้วยใบเฟิร์นและใบเตยที่พับเป็นดอกกุหลาบ เอาไว้ดับกลิ่นในห้องน้ำนะคะ แล้วก็เราก็จะมีสบู่แล้วก็ที่คลุมหมวกอาบน้ำนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนเปียกค่ะ โซนเปียกของเรานะคะ ก็จะมีฝักบัวค่ะ และแชมพูสระผมแล้วก็ครีมอาบน้ำค่ะ